เพิ่งเดินทางมาถึงกันครับ เมื่อกี้อยู่ที่ อำเภอร่องคำ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่งเดินมาทางมาถึง เช้าบิณฑบาตอยู่ที่อำเภอร่องคำจังหวัด กาฬสินธุ์อ๋อ เรายัง ไม่มีน้ำประปาครับเป็นน้ำบาดาลยังใช้น้ำบาดาลแบบโจกสมัยโบราณอยู่ครับ ดูนะออกแรงนิดนึงครับเป็นไงฮะ ใครมาอาบน้ำธรรมชาติเชิญที่นี่เลยครับ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ครับ มาอยู่ใช้แบบชีวิตสมถะนะครับ แบบพอเพียง นะครับ อันนี้พ่อขาวเราครับถือศีลแปดครับ นะเป็น ผู้ที่ดูแลหลวงปู่นะครับหลวงพ่อหลวงตาเรานะครับ เป็นโยมอุปถากอีกท่านหนึ่งนะ อากาศด้านนอกร้อนแต่ด้านในนี้รู้สึกจะเย็นสบาย นะครับ ด้านนอกร้อนด้านในเย็นสบาย ไม่ต้องห่วงครับ คนที่นี่แข็งแรงหมดทุกคนครับ เราจะเดินทางไปดูกุฏิหลวงตานะครับกุฏิหลวงตายังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม เดี๋ยวหลวงตาจะจำวัดและพักผ่อน นะครับ อันนี้ญาติธรรมมากราบหลวงตาแล้วก็มา ถวาย น้ำถวายอะไรต่างๆนา ในศาลา กับ
ไปนอนเก้าคืน
<laughs> นี่กุฏิหลวงตาครับ นี่คือกุฏิหลวงตานะครับ กุฏิหลวงตามีแค่นี้ครับ นะกุฏิหลวงตามีแค่นี้ครับ กลางคืนเย็นสบาย นะครับกุฏิหลวงตามีแค่นี้ครับ นี่ครับกุฏิหลวงตานะครับ